สวัสดีครับ สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตองหนึ่งนะครับกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับนี่คือชื่อนะครับของผมนะครับและผมยืนอยู่นะครับท่านลูกค้าที่น่ารักครับยืนอยู่ที่โชว์รูมกฤษดานะครับรถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับที่ตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกครับลูกค้าครับผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับวันนี้นะครับผมเอารถทำมาหากินนะครับ มาให้กับท่านลูกค้านะครับได้เลือกชมนะครับนี่คือโตโยต้านะครับกระบะรีโว นะครับเป็นรถนะครับที่ทำเป็น รถ food truck นะครับกระบะนะครับได้เอาไปต่อดัดแปลงนะครับใหม่ นะครับเป็น food truck นะครับเป็นรถใช้งานนะครับอเนกประสงค์นะครับแล้วแต่ว่าใครจะใช้งานแบบไหนนะครับท่านลูกค้าครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแจ้งกัน ปีรถนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo ปี 2018 นะครับปี 2018 เครื่องยนต์ 2004 ดีเซลครับลูกค้าครับและเป็นตัว J พัท นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ สิ่งที่พิเศษนะครับท่านลูกค้าครับ ราคานะครับวันนี้ผมขอเสนอให้แบบโปรโมชั่นสุดพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับแค่ 439,000 บาทนะครับข้อดีของรถคันนี้มันมียังไงนะครับซื้อไปแล้วเอาไปใช้อะไรได้บ้าง นะครับท่านลูกค้าครับรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับถ้าเกิดท่านซื้อรถกระบะหัวเดียว นะครับหัวเดียวนะครับเอาไปดำเนินการใหม่นะครับไปสั่งต่อตู้เองนะครับไปต่อตู้เสร็จปุ๊บนะครับต้องเอารถเข้าตรวจขนส่งนะครับต้องลงเล่มลงเอกสารนะครับวุ่นวายนะครับเรามาดูรถกันเลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับเป็นรถสีนะครับเขาเรียกว่าสีเทานกพิราบนะครับสีเทานกพิราบนะครับมาเริ่มดูตั้งแต่ไฟหน้าก่อนนะครับไฟหน้าของเขานะครับ ดูสิครับว่ามันมีอะไรมากระแทกหรือเปล่านะครับไฟข้างหน้านะครับ ดวงไฟข้างหน้าใสไหมนะครับน้ำเข้าหรือเปล่านะครับร้าวข้างในไหมนะครับไม่มีนะครับเพราะไม่เคยไปกระแทกมากับอะไร นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้มาด้วยนะครับสำหรับหัวเดี่ยวคันนี้ นะ ให้มาด้วยนะครับ กันชนน่าจะเป็นสีดำนะครับกันชนน่าจะเป็นสีดำนะครับแต่สีของตัวรถนะครับค่อนข้างจะดูดีดูสวยงามนะครับ เพราะมันเป็นสีเทาดูแลง่ายนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับดูไม่เก่าดูไม่ใหม่ครับท่านลูกค้าครับและได้ในราคานี้นะครับสุดคุ้มพิเศษสุดๆดูนะครับเปิดได้ ทุกทางรอบทิศทางนะครับนี่คือ food truck ใครจะเอาไปใช้แบบไหนนะครับก็แล้วแต่นะครับ ในราคา 439,000 บาทนี้นะครับลูกค้าประวัติดีสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับแทบจะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยครับท่านลูกค้าครับผ่อนสบายๆนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่น้องตองหนึ่งนะครับ 0868656996 สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับจัดเสร็จเอารถไปส่งให้ถึงบ้านฟรีกันเลยแล้วกันนะครับมาดูต่อนะครับ ตรงนี้นะครับไว้เสียบอะไรนะครับให้ดูเลย ทีละจุดนะครับนี่เป็นเอาไว้เสียบไฟบ้าน นะครับไว้เสียบไฟบ้าน นะครับไว้เสียบไฟบ้านนะครับแล้วก็นะครับ คันนี้นะครับเปิดข้างได้ไหมนะครับนี่ก็เปิดข้างได้ส่วนข้างในนะครับจะเป็นตีนนะครับกาบเห็นไหมครับสเตนเลสปูอย่างดีนะครับความแข็งแรงทนทานนะครับและก็กระบะตัวนี้นะครับผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้เลยครับลูกค้าครับ เป็นกระบะนะครับ ที่สั่งต่อตู้มาเป็นพิเศษนะครับเป็นสเตนเลสนะครับไม่ขึ้นสนิม ตู้ใบนี้นะครับ 5-6 หมื่นไม่พอแน่นอนนะครับผมว่าต้องมี 7-8 หมื่นนะครับที่สั่งต่อแบบนี้ นะครับและดูนะครับคุณสมบัตินะครับของตู้ นะสวยงามขนาดไหนนะครับและใช้งานได้จริง นะครับใครจะเอาไปขายอะไรนะครับขายน้ำขายกาแฟขายอาหารนะครับกลางค่ำกลางคืนก็สามารถทำได้ครับลูกค้าครับเพราะมันมีไฟ นะครับเพราะมันมีไฟดูนะครับมีไฟนะครับ แล้วก็เสียบ มีปลั๊กเสียบมีสวิตช์ไฟนะครับมีคัทเอาท์นะครับเดินมาอย่างดี นะครับและดูภายในนะครับ การสร้างงานสร้างตู้มานี้นะครับได้ลงตัวมากนะครับและก็ลงเอกสารถูกต้องชัดเจน นะครับเปิดได้ด้วย นะครับรอบทิศทางนะครับเปิดได้ด้วย รถสวยๆนะครับ รถสวยๆนะครับสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์เรามีรถทุกรุ่นทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถเล็กๆนะครับรถใช้งาน นะครับรถซีดานรถ5ประตูรถครอบครัว รถตู้รถสปอร์ตรถกระบะรถห้องเย็นรถตู้ cargo box หรือเป็น food truck แบบนี้นะครับเรามีทุกแบบทุกยี่ห้อสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์เข้ามาที่นี่ที่เดียวจบนะครับบอกได้เลยนะครับว่ามีเยอะมากนะครับประมาณ 500-600 คันนะครับสำหรับเต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์และส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ที่เราทำคลิปวิดีโอนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาทำยังไงครับ ดูคลิปวิดีโอนะครับย้อนหลังของกฤษดาได้หรือไลฟ์สดนะครับเราจะพยายามพาเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ดูรถทีละจุดนะครับแบบช้าๆชัดๆแบบที่ลูกค้ามั่นใจนะครับว่าเราคัดรถมานะครับกฤษฎากู๊ดคาร์เพราะเปิดมา 20 ปีและส่วนเรื่องการจัดไฟแนนซ์เต็นท์เราเป็นเต็นท์ Super Prefer นะครับจัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าการจะจัดไฟแนนซ์ยาก นะครับสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์ง่ายนะครับและสามารถปั้นเคสดันเคสนะครับบอกได้เลยนะครับว่าจะพยายามทำให้ผ่านทุกเคสแบบลูกค้าไม่ผิดหวังนะครับติดต่อกันมาได้นะครับที่เบอร์ 0868656996 มาดูต่อ เปิดได้2ฝั่งนะครับและก็ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าผมไม่เปิดยื่นไว้แบบนี้ ผมจะให้มันอยู่ตรงๆได้ไหมได้นะครับ ได้นะครับ สามารถนะครับฝนทรงฝนสาดนะครับเป็นเพิงออกมานะครับได้นะและส่วนตรงนี้ก็เปิดได้นะ เปิดได้นะครับแต่ว่าที่ไม่เปิดให้ดูนะครับ จริงๆมันมีกรอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เปิดให้ดู นี่คือเพิ่มพื้นที่การใช้สอยอีกต่างหาก เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับ อีกนะครับสามารถวางของได้นะครับสมมุตินะครับเป็นร้านกาแฟ นะครับตัวนี้สามารถเป็นโต๊ะได้นะครับหรืออาหารนะครับสามารถนะครับนั่งในลักษณะนี้ได้ จุดเด่นของคันนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะตู้ cargo box นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือรถวิ่งมาน้อยมาก หมื่นกว่าโลนะครับให้ดูเลย หมื่นกว่าโล เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับหมื่นกว่าโล 14,000 กว่าโล นะครับและเป็นรถนะครับ6เกียร์ นะครับเป็นรถ6เกียร์ นะครับตัวนี้ภายในใหม่ๆเบาะหนังนะครับ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับลูกค้าครับสิ่งที่ท่านจะได้นะครับคือ1นะครับได้ตู้ทำมากิน รถสภาพสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและไมล์น้อยมากหมื่นกว่าโล นะครับกับรถปี 2018 439,000 บาทนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับลูกค้าครับสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนเดือนละ 8,000 ถึง 9,000 บาทเอง ดูนะครับสภาพห้องเครื่องใหม่ๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล นะตัวนี้ใหม่มากนะครับ การเดิมนะครับเพจนะครับหม้อลงหม้อน้ำน็อตทุกอย่างนะครับสีแต้มไม่เคยแกะ นะครับรถสวยๆแล้วก็ขออนุญาตนะครับติดตามเพจ Facebook ไว้นิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับใน YouTube Channel ก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเรื่องราวอัปเดตของรถนะครับคุณภาพดีๆมือสองจะไม่มีคำว่าพลาดนะครับเวลาท่านอยากได้ดูรถคันไหนนะครับก็เลือก ดูได้อย่างตามใจชอบนะครับและบริการนะครับจัดส่งฟรีถึงบ้านนะครับสนใจรถคันนี้นะครับติดต่อผม 086-865-6996 นะครับผมน้องตองหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ